สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะออกมานอกเมืองกันนะคะ ยังไงก็ติดตามชมกันด้วยนะ โอเค ไปเลย
ถนนไม่ค่อยราบรื่นนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดภาพสั่นนะ ระหว่างสองข้างทางนี้ก็จะมีแต่ต้นไม้นะคะ ก็เวลาขับรถก็ต้องระวังทางนิดนึง เพราะว่าเราอาจจะแฉลบชนต้นไม้ได้นะ ส่วนมากถนนในเยอรมันก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ก็คือจะมีต้นไม้เยอะมากเลยเพื่อโอโซนเนาะ อากาศดีๆอย่างนี้ก็จะมีมอเตอร์ไซค์เยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้อากาศสดชื่นมากค่ะ คือมีแดดเนาะ นี่คือเขตนอกตัวเมืองออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบหมู่บ้านตามชนบทเนาะ แต่ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนักค่ะ แต่ละชุมชนก็จะอยู่กันประมาณ สองพัน คนนะคะ และส่วนมากหมู่บ้านที่อยู่ออกนอกจากตัวเมืองออกมานะคะ เขาก็จะมีใบขับขี่กันซะส่วนมากนะคะ เพราะว่าเขาจะใช้รถยนต์โดยสารกันซะส่วนมากค่ะ เราเริ่มจะเห็นฝั่งทะเลแล้วนะคะ ชายหาดทะเลแห่งนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากเมืองฮัมบวร์กนะคะ ไกลมาประมาณแค่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรค่ะ
นี่นะคะทุกคนก็คือมาที่ทะเลน้ำก่อยกันนะ เดี๋ยวจะพาไปดูทะเลที่นี่นะคะ ยังไงก็ติดตามชมด้วยนะ โอเค ไปเลย นี่นะคะเป็นทะเลที่ใกล้ที่สุดแถวฮัมบวร์กนะคะ ก็คือเป็นทะเลที่ออกมาจากฮัมบวร์กประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ นี่คือทะเลนะคะ แล้วก็น้ำมันไปทางนู้นนู่นนะคะ ก็คือน้ำลดลงไปถึงนู่นเลยนะคะ คือทุกคนสามารถเดินได้นะคะ ก็ทุกคนสามารถเดินได้ค่ะ เนี่ยนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ นั่นนะคะ ถ้าทุกคนเห็นตรงนู้นนะคะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ คือทุกคนก็เห็นนะคะว่าเนี่ยนะก็จะแบบก็คือจะใส่เต็มยศอยู่เนาะ ก็คือไม่ได้ใส่มาเที่ยวทะเลนะ ก็คือเดินดูชมวิวไปชิลๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ใส่แบบว่ากะว่าแต่งตัวมาแล้วจะมาเล่นน้ำกันนะคะ ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะ แล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้เราก็จะไปฝั่งนู้นนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือฝั่งด้านโน้นนะ เราก็จะไปฝั่งนู้นกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เดินแถวนี้ไปก่อนนะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับติดตามรับชมนะ ไปด้วยกันนะคะ แต่คือทะเลที่นี่เย็นมากค่ะ คือสำหรับฝรั่งนี่คืออากาศดีนะ แต่สำหรับอย่างเราอย่างเงี้ย เราเป็นคนเอเชียคืออากาศเย็น ทะเลแบบทะเลเย็นเลยแหละ ไม่ ไม่ ไม่ร้อนนะคะ อากาศนะคะ คือ Wie viel Grad heute ungefähr เอ่อ ยี่สิบ องศานะคะ ตอนนี้นะคะ แต่สำหรับแมวคือไม่ ไม่ร้อนเลย แต่สำหรับแฟนหรือว่าสำหรับฝรั่งนี่คือเขานอนแบบว่าเขานอนอาบแดดกันเลยนะคะ ทั้งๆที่มันก็ไม่มี ไม่มีแดดนะ แต่แบบคือสำหรับฝรั่งนี่เป็นอะไรที่แบบว่า ว้าว อากาศดีเลยเนาะ แต่ว่าลม ลมเย็นมากเลยค่ะ ดูกันต่อไปเลยนะ แต่น้ำที่นี่ก็ใสมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะ อืม แล้วก็มีพวกสาหร่ายทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นตะไคร่อะไรแบบเนี้ย นู่นเขาเดินกันไปนู่นนู่นนะคะ โห น้ำน่าเล่นนะ แต่เย็น เดินกันไปยาวๆตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ โอ้ คิดถึงทะเล อยากลงทะเล แต่ที่นี่ทะเลที่นี่คงลงไม่ได้เพราะว่ามันเย็น
Aber wie ist